รู้ยังที่ซูกิชิเขาออกเมนูซอสใหม่ที่ให้มาสเตอร์เชฟมารังสรรค์ให้แบบนี้เลยเมนูใหม่ซอส
เป็นเมนู
red wine and makgeolli ซอสที่ได้เชฟปอนจากมาสเตอร์เชฟเป็นคนคิดค้นให้เลยทุกคนที่เราไปคือเชฟปอนทำให้ดูแบบนี้เลยทุกคน
เป็น วัน จานแรกจะเป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียกับเนื้อพิคันย่า
เนื้อวากิวออสเขา top ฟัวกราชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ยิ่งตอนย่างยิ่งได้ความหอมของซอสไวน์แดงกับซอสมักกะลีรสชาติพรีเมียมสุดๆ ต่อมาเป็นเมนูซูชิราดด้วยซอสไวน์แดงและซอสมักกะลีมีทั้งฟัวกราแซลมอนและก็โฮตาเตะอันนี้อร่อยแบบตาโตเลยซีฟู้ดเขาก็มีทั้งกุ้งแม่น้ำหอยเป๋าฮื้อหอยเชลล์ราดด้วยซอสไวน์แดงและซอสมักกะลีแบบฉ่ำๆตัวซอสอาจจะออกหวานหน่อยๆทุกคนแล้วได้กลิ่นหอมของไวน์แดงแล้วก็มักกะลีทำให้ได้รสชาติที่ซับซ้อนได้
มีทั้ง ซี ตัว
feel fine dining เลยแล้วก็ยังมีมันปูเครื่องแน่นๆย่างให้เดือดปุดๆแบบนี้คือมันนัวเต็มปากเต็มคำมากทุกคน
แล้ว
ยิ่งกินกับซี่โครงเนื้อและซี่โครงแกะที่ย่างบนเตาร้อนๆได้ความพรีเมียมเข้าไปอีก เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มของซูกิชิก็อร่อย แล้วอันนี้เราชอบมากเป็นมันบด top ฟัวกราซอสไวน์แดงและซอสมักกะลี แล้วตอนนี้ที่ซูกิชิสุกโอเวอร์โหลดเขามีราคาใหม่ด้วยเป็นระดับ rose gold มีทั้ง สาม ชั้นซอสผลไม้ในไหหรือใครสายอูนิปลาไหลก็จัดเต็มเหมือนกันคำใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ข้าวมันปูญี่ปุ่นไข่กุ้ง